สวัสดีครับ พบกันกับช่องสาระเกษตรโดยรัฐพงษ์นะครับ วันนี้ เป็นวันที่ ผมดีใจมากเลยนะครับ เพราะหมูของผมนะครับได้ออกลูกแล้วนะครับ ทั้งสองตัวพร้อมกันเลย ออกวันเดียวกัน เจ้าทองแดงนะครับ ออกลูกสิบตัว เจ้าทองเหลืองออกลูกหกตัวนะครับกำหนดคลอดของเจ้าทองเหลืองนะครับ จะช้ากว่าเจ้าทองแดงสองวันนะครับ แต่ปรากฏว่าออกพร้อมกันเลย ครับอาหารเช้า ของหมูนะครับอาหารเช้าหมู ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะครับ ออกมาแล้วมีลูกหกตัวด้วยกัน นะครับกำลังน่ารักเลย นะครับ เขา ตอนเขาคลอดเขาจะขุดหลุมไว้นะครับ ทำเป็นรัง ขุดหลุมทำเป็นรังนะครับ แล้วก็คลอดออกมาหกตัวนะครับ น่ารักเลย เมื่อคืนไม่ได้มาดูนะครับ กำหนดคลอดเขาอีกสองวันอ่าไม่ใช่สิกำหนดคลอดเขาอีกสามวัน นะครับ แต่วันนี้เขาคลอดก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้มาดู แต่ก็เห็นแล้วล่ะว่าเขา ขุดรังนะครับเห็นเขาขุดรังละเห็นเขาขุดหลุมละนะครับเขาเตรียมตัวคลอดแล้วก็รู้แล้วล่ะว่าจะคลอด แต่ก็ไม่ได้มาดูนะครับ มาตอนเช้า ก็นะครับผลงานของเขานะครับหกตัวน่ารักเลย เจ้าทองแดงกำหนดคลอดพรุ่งนี้นะครับ แต่ก็ เมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ก็คลอดออกมา สิบตัว นะครับสิบตัว น่ารักเลยนะครับ เห็นว่า ออกมาพร้อมกันเลยนะครับ เจ้าทองเหลืองก็มีอาการห่วงลูกนะครับ ก็พะวงลูกอยู่นะครับ ก็มาดูแล ก็มาดูลูกเรื่อยๆนะครับ กินอาหารอยู่ก็หันกลับมาดูลูกเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าเขาขุดหลุมขุดเป็นรังไว้ นะครับ ขุดเป็นรัง ทั้งสองตัวเลยเป็นหลุม แล้วก็เขาคลอดนะครับ อ่าเหยียบขาลูกตกใจ อ่าอ่าเหยียบขาลูกตกใจตกใจ ระวัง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  อ่า ไม่ทันระวังลูก อืม หกตัวนะครับกำลังจะนอน อ่ากำลังจะนอนให้นมลูกกิน อาหารเสร็จแล้วก็จะนอนให้นมลูกแล้วนะครับ เขาจะนอนด้วยความระมัดระวังนะครับ กำลังหานมอยู่กำลังหานมอยู่ นะครับ ยังไม่ ยังหานมไม่เจอ กำลัง ปีนกำลังปีนหานมอยู่นะครับ บางตัว ดู เขานอนนะครับ อากาศเย็นหนาว นอนตัวสั่นเลย น่ารักนะครับ นอนทับกันนะครับสร้างความอบอุ่น ไม่ร้องกินนมแสดงว่าอิ่มแล้วนะครับ กินนมอิ่มแล้ว แม่ก็มานอนข้างๆ